สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับและวันนี้คือการฝังของที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยฝังมาเลยครับนี่ครับ ฝังจักรยานไว้1เดือนแล้วเรามาดูกันว่าขุดขึ้นมามันจะยังขี่ได้อยู่หรือเปล่านะครับ
ป้าป๋ากับ ลูกใครเร็วกว่ากัน
โอ้ใหญ่อยู่นะเกิดความงานเข้าเล็กน้อยครับผมจะเป็นคนแรกในโลก ได้เวลาแล้วครับครบ1เดือนแล้ว ฮ่าฮ่า Infinity อ่ะก่อนอื่นเรามาดูที่จักรยานนี้กันก่อนนะครับก็เป็นจักรยานยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้ได้ฟรีมาได้มาจากอะไรงานกาชาดจับฉลากได้มาไม่น่าเชื่อโชคดีมากแต่สภาพมันก็แบบยับเยินแล้วแหละเนาะแล้วพอดีมีเพื่อนๆของมาเยอะด้วยเราคิดว่าแบบอยากจะอัปเกรดการฝังดินให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเนาะก่อนหน้านี้เราฝังของแบบเล็กๆน้อยๆฝังของกินฝังของใช้ทุกอย่างแล้วเยอะแยะเลยครั้งนี้จะลองของที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่แน่อนาคตอาจจะฝังรถฝังบ้านเลยก็ได้เนาะถ้ามีปัญญานะมาลองดูกันก่อนว่าอันนี้จักรยานยังขี่ได้นะเดี๋ยวผมขี่วนให้ดูรอบนึงก่อนนี่
งานกาชาด
โอเคนี่ละเห็นไหมจักรยานยังขี่ไกลเกิน โอเคเห็นไหมจักรยานมันยังขี่ได้อยู่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปขุดหลุมฝังกันครับซึ่งในการขุดหลุมฝังครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าเหนื่อยหนักแน่นอนเพราะว่าจักรยานมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมฉะนั้นหลุมต้องใหญ่กว่าจักรยาน ตาเหลือกแน่เลยตั้งแต่ต้องให้ตากล้องช่วยเนาะโอเคไหม
ไม่
ช่วยกันหน่อยดิหลุมมันใหญ่นะ
<laughs> พอทีงานลำบากมือหยาบๆให้ช่วยนะ
มีเมียไว้ทำอะไรล่ะเมียไว้ใช้ไงโอเคไปฝังกันลุย เดี๋ยวยกล้อให้ดูไหม
เอาเลย
นี่ครับยกล้อยกสองล้อเลยก็ได้ดูเอ้ย
ไร้สาระ
ไป
<laughs> นี่อนาคต จะฝังคันนี้
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ ไหวมั้ย ความเท่นี้ ความเท่นี้หาที่ไหนไม่ได้
เดี๋ยว ถ้าแกล้มแล้วจอบมาเฉาะฉันนี่
มาตรงนี้เดี๋ยวเราต้องวัดขนาดจักรยานก่อนเพราะว่ามันใหญ่มากต้องหลุมใหญ่กว่าเนาะเหมือนเนี่ยคำถามเนี่ยอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬรู้ไหม
ลงศพประวาน
มันก็ได้เหมือนกันแต่ต้อง ช่างมันไป
อ้าวแล้วเฉลยสิ
แล้วบอกไม่รู้เขาบอกว่าปลาวาฬชุบแป้งทอดอ๋อแล้วอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอดกระทะทอดปลาวาฬอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้ ไปอย่างนี้ไปไม่ถูกเลยเรา จะเพิ่งรู้นะปลาวาฬบ้านไม่บีฝังในโรงเหรอฮะก็บ้านเดียวกันนี่หว่า
ชอบเป็นนักกิจ
อ่ะมาตรงนี้นะถ้าเกิดเราจะฝังเป็นแนวตั้งอย่างนี้ตายขุดลงไปลึกมากขุดลงไปน่าจะประมาณ100 เซนได้ไม่น่าจะไหวเราก็ต้องวางนอนอย่างนี้นอนแบบนี้นะซึ่งโอ้โหใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยว มันจะโง่ขนาด
ดูดิ
อุ้ยอู
เดี๋ยว mark ไว้ก่อนโอ้โหโหดน่าดูเลยขุดกันสองคน สองสามีภรรยาช่วยกันขุด
มือเขาต้องพังแน่นอนเลยอ่ะ
โอเคทำ mark นี้แล้วเราก็เริ่มเลยลงมือช่วยกันขุดเดี๋ยวนี้ ลุยฮ่า ตรงนี้เกิดความงานเข้าเล็กน้อยครับเพราะเมื่อกี้ที่เราวัดกันไว้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นวางแนวนอนอย่างนี้ใช่ไหมมันพลาดมันมีท่อน้ำอยู่ตรงนี้ขวางกันอยู่แล้วต้องเปลี่ยนเป็นแนวตั้งอย่างนี้แทนนะครับนี่โอ้โหนี่ดูแรงงานต่างด้าวคนนี้แหมใช้ได้จริงๆเลย
จะไปฟ้องกรมแรงงาน
ต่างด้าวหมายถึงแบบชาวฝรั่งเศสไงอ๋อ import เข้ามา
จะไปฟ้องกรมแรงงานแล้วใช้แรงงานเมีย
นี่มาได้ประมาณ 20% แล้ว คือพอเห็นหลุมเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ายังไม่ลึกเลยต้องลงไปอีกลึกเลยอีกนานพอสมควรเลยแต่ให้ดูว่าเราเปลี่ยนมุมนะต้องเปลี่ยนแนวเพราะว่าติดท่อน้ำนะครับนี่อ่ะคนต่อไปสู้สู้คนต่อไปสู้สู้เรายิ้มสู้สู้กระเตี้ยสู้สู้ <laughs> โอเคไปต่อ และนี่นะครับวันนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับมานี่มาดูนี่มาดูดิครับ ดูมือดิครับโอ้ เหมือนจะง่ายนะครับขุดหลุมขนาดเท่าฝังจักรยานแค่นี้มันโหดมากนะครับเมื่อกี้ผมกับแฟนใช้เวลาขุดด้วยกันประมาณเกือบชั่วโมงได้อะคิดดูดิดูมือดิครับโอ้โหที่ผมสู้ฮกพวกคนงานก่อสร้างหรือที่เขาต้องแบบขุดประจำทุกวันนะครับสุดยอดมากครับที่มาขุดประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่เจ็บมือหมดแล้วครับมือปวดหมดแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าขนาดเนี้ยจักรยานใส่ได้หรือยังเรามาลองใส่กันดูครับว่าได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ ก็ต้องขุดต่อไปครับโอ้โหโหดจริงๆครับ เฮ้ยโอเคได้อยู่ผ่านเยี่ยม แล้วเราก็มากลบกันเลยครับ ตอนกบนี่ก็เหนื่อยหนักอีกแน่เลยจัดไป ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมกลับลงไปในดินเนียบเรียนกริบเลยครับและตรงนี้เพื่อให้ชัวร์ครับนี่ผมโผล่ปลายแฮนด์ด้านขวาไว้นิดนึงครับนี่ให้รู้ว่าจักรยานเราอยู่ตรงนี้ครับให้รู้ว่าด้านแฮนด์อยู่ตรงนี้ครับโผล่แค่นิดเดียวพอแต่ที่เหลืออยู่ในดินตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เพราะเหมือนที่ผมบอกเป็นประจำครับพอผ่านไป1เดือนปุ๊บมันต้องมีหญ้าขึ้นมีอะไรมาลกเรื่องกันไปหมดเดี๋ยวหาไม่เจอครับเดี๋ยวจักรยานหายครับแต่โหใหญ่ขนาดนี้หายก็บ้าแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับโผล่ไว้ตรงนี้ให้เห็นครับให้รู้นะครับว่าฝังไว้ตรงนี้นะครับ ก็เอายางวางไว้สักหน่อย ไอ้วางไว้ที่แฮนด์ตรงนี้เลยให้รู้ว่าโอเคจักรยานเราอยู่ตรงนี้นะแล้วอีก1เดือนเรามาขุดดูกันครับว่าจักรยานจะเป็นยังไงจะยังสามารถขี่ได้อยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจะพังกระจุยระเบิดตู้มมีแมงมากินอะไรบูมเข้าไปโกโก้ขันไม่รู้ต้องรอติดตามดูครับไปเลย ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับครบ1เดือนแล้วนี่เดี๋ยวมาดูสภาพกันก่อนนะครับก่อนที่จะขุดนี่ดูนี่ครับนี่ผมทิ้งแฮนด์ไว้ตรงนี้มันเลยยังมองเห็นอยู่นะครับตรงนี้ซึ่งแน่นอนแหละเราไม่สามารถแบบดึงจากนี้เลยได้อยู่แล้วมันแน่นมากต้องขุดกันขึ้นมาดูตรงนี้ต้องขุดให้ระวังนะครับเพราะผมยังหวังว่าจักรยานของผมจะกลับมาขับได้เหมือนเดิมมาลองขุดดูกันว่าเป็นยังไง นี่มาได้ส่วนหนึ่งแล้วครับตรงเนี้ยความยากก็คือเวลาผมเฉาะลงไปอ่ะโดนชิ้นส่วนของจักรยานตลอดเลยโดนชึกแล้วแบบเอ้ยมันขุดไม่ได้ขุดไม่ได้แล้วแบบจะดึงออกก็ไม่ได้เพราะว่ามันแบบว่าฝังในดินค่อนข้างลึกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอจะได้แล้วตรงนี้ด้านล้อด้านหน้านี้ยังติดอยู่นิดนึงที่ด้านหลังโผล่มาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมพยายามใช้แรงยกขึ้นมาเลยขี้เกียจขุดแล้วเหนื่อย นี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอาออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาลองขี่กันด้วยเนาะว่ามันจะยังขี่ได้อยู่หรือเปล่าครับมาเรามาดูกันเลยครับมาดูกัน ใช้แรงแล้ว จะออกแล้ว วู้ โอ้ นี่ ได้แล้วครับโอ้โหแต่หนักมากมันมีหินแบบติดตามหนักมากเลย มา โอเค ได้นะครับ นี่แหละจักรยานที่ฝังดินไว้1เดือนครับ เดี๋ยวเรามาสแกนดูใกล้ๆชัดๆกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละส่วนมันเป็นยังไงบ้างครับหลังจากอยู่ในดินมา1เดือนนะครับ มาไล่ดูกันเลยครับเมื่อกี้อันดับแรกสุดเลยครับที่ผมพบเจอก็คือนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงตัวขาตั้งนี่ครับเมื่อกี้ผมตั้งมาสุดปุ๊บสปริงตัวนี้แข็งเป๊กเลยครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอยู่ในดินหรือว่ายังไงครับก่อนที่จะลงไปฝังดินใช้ได้อยู่นะครับพอเวลาล็อกปุ๊บล็อกสปริงมันก็จะขาตั้งอยู่ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้พอเอากลับมาปุ๊บล็อกไม่ได้เลยสปริงตรงนี้น่าจะเสียครับขั้นแรกนะครับเสียแน่นอนครับแล้วก็ดูรอบๆนะครับโอ้ตรงนี้ยังมีหินติดอยู่ นี่อีกตัวนึงที่ผมเห็นตัวเมื่อกี้ครับนี่ดูดิครับ เห็นไหม คือแบบ ยางแตกเลยครับโง่ น่าจะเป็นเพราะว่าแรงกดทับของดินแน่ๆเลยครับก่อนที่จะฝังเห็นไหมครับผมยังขี่ได้อยู่เลยครับที่ยางแตกงี้จะขี่ได้ไหมก็น่าจะพอได้เนาะก็นี่ครับตรงตัวล้อครับขึ้นสนิมหมดเลยเห็นไหม ขึ้นสนิมมันก็แน่นอนเลยครับฝังอยู่ในดินเนาะมันก็ชื้นก็อะไรนะครับ ก็มีดินติดตามซอกล้อปกติอันนี้ก็ก้อนหินก้อนหนึ่งนี่โซ่ตรงนี้นี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะยังสามารถขี่ได้อยู่หรือเปล่าครับไอ้ความลื่นตรงนี้มันคงจะไม่ลื่นแล้วนะครับทั้งสองด้านเลยไม่น่าจะลื่นแล้วแต่ก็ต้องลองดูอาจจะยังพอถูไถได้อยู่นะครับแล้วก็ตรงที่นั่งตรงนี้ก็ยังได้อยู่ปกติยังไม่มีปัญหานี่ตรงนี้ที่ตามตัวเป็นรอยเห็นไหมครับฉกชึกฉักชึกอันนี้คือรอยเจาะผมเองครับผมพูดแล้วแบบก้องแกงก้องแกงนี่ครับ นี่มันคือรอยเจาะผมเองครับ แล้วดูล้อหน้าสิ มีปัญหาไหม เนี่ยเห็นไหมเวลาเจาะตรงนั้นนี่เล็กน้อยไม่มีปัญหาอะไรเฮ้ยล้อหน้าไม่แตกครับนี่เห็นไหมครับยังมีลมอยู่เลยเฮ้ยยังใช้ได้อยู่เลยแตกแต่ล้อหลังครับตรงนี้น่าแปลกมากนะครับก็ตรงนี้คือที่แฮนด์ที่โผล่มานี่เห็นไหมครับปกติครับอันนี้คือแฮนด์ที่จุ่มลงไปโอ้โหเลอะหมดเลยครับก็ นี่ตะกร้าก็ไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับตะกร้าเมื่อกี้คือดินเข้าไปเต็มเลยอันนี้ก็บุบนิดหน่อยเพราะว่าโดนจอบสัมผัสแรกของผมเลยจอบไปเจาะโดนตะกร้านี่ก่อนเลยครับโอ้เฮ้ย เห็นไหมครับสนิมขึ้นอย่างหนักเลยครับที่ล้อตรงนี้ อ๋อมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับอย่างที่ผมบอกอะไรอยู่ในดินเนาะล้อหน้าล้อหลังขึ้นสนิมเหมือนกันหมดเลยครับนี่ดูเห็นไหม ขึ้นสนิมเหมือนกันครับแตกต่างกันที่ล้อหลังแตกครับ แตกแบบ แบบบี้แบนเลยครับและก็ตรงสายเบรกตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อาจจะมีปัญหาที่เวลาขึ้นสนิมอาจจะเบรกไม่อยู่หรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะครับเบรกหน้า โอ้ไม่แน่เหมือนกันนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเอาถึงเบรกเลยเอาถึงว่ามันปั่นได้หรือเปล่านะครับมาทางงานขั้นต่อไปเดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูดีกว่าครับดูว่าจะยังขี่ได้อยู่หรือเปล่านะครับดูว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่ากับการขี่จักรยานที่ฝังดินไว้1 เดือนมา จัดไป ว้า มาทดลองขี่กันดู ผมจะเป็นคนแรกในโลกที่ได้ทดลองขี่จักรยานที่ฝังดินไว้1 เดือนอ้อเฟี้ยวปะล่ะ
มันไม่เต็มไง
มา ดูกัน ยังได้ไหมตามมาตามมา เฮ้ย ทำเล่นไป ได้ ตอนนี้สัมผัสแรกถามว่าได้ไหมก็ได้นะแต่คือมันมีความฝืดเล็กน้อยไม่แน่ใจว่าด้วยโซ่ตรงนี้หรือว่าเพราะยางที่มันแตกตรงนี้นะเหมือนกันแต่ก็คือ สังเกตดีๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายใกล้ๆมันจะมีเสียงแบบคลืดคลืดคลืดเล็กน้อย ใกล้ๆที่นี่ดูนะฟังนะ ตาม ฟังนะ โอ้ไม่ใช่ที่ล้อหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมุนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ ถ้าจะเป็นที่ตัวเบรกตรงนี้มันชนนะ ดูนะดูนะเดี๋ยวจะขยับไปเรื่อย
อ๋อกงขึ้นสนิมหมดเลย
ๆลองหลบหน่อย เห็นไหม อ๋อมันแค่เบรกนี่แหละทำไปเล่นไปการใช้เบรกได้อยู่นะดูนะเดี๋ยวขับมาเดี๋ยวเบรกให้ดู เอ้ยก็ยังพอได้อยู่เบรก เฮ้ยสรุปไม่มีปัญหาจริงๆถ้าเกิดล้อไม่แตกอ่ะใช้ได้เลยยังขี่ได้เหมือนเดิมเลยนะนี่เดี๋ยวเราจะขี่วนตรงนี้ดูรอบนึงนะมา ดูยิงแถวนี้ ดู
ป้าป๋ากับ ลูกใครเร็วกว่ากัน
เห็นไหมถ้าถามว่าขี่ได้ไหมก็ขี่ได้เห็นไหมเนี่ยสีอย่างเดียวคือยางหลังมันแตกเนี่ยที่ยางหลังไม่แตกนี่ก็ไม่มีปัญหาเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองฉีดน้ำล้างดูหน่อยดีกว่านะว่ามัน ถ้ามันสะอาดเอี่ยมอ่องมันจะเหมือนเดิมไหมคนจะรู้ไหมว่ามันถูกฝังดินมา1 เดือนนะน่าจะไม่รู้นะ เรียบร้อยแล้วดูเลยเป็นยังไง นี่ใหม่เยี่ยมอ่อง ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าเพิ่งถอยมาจากศูนย์ขายจักรยานเลยเนี่ยโอ้โหเป็นไง สุดยอด นี่ตรงเมื่อกี้ตรงแฮนด์ตรงนี้ที่ว่าดินเคอะดูดิก็ล้างได้สะอาดเยี่ยมอ่องจุดสังเกตเดียวก็คือขึ้นสนิมทั้งหมดเลยทุกจุดที่มันเป็นพวกเหล็กสีเงินๆนะก็ขึ้นสนิมทั้งหมดเลยนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เอาไหมมีใครอยากซื้อไหมเพื่อนๆเดี๋ยวประมูลดีกว่าใครให้ราคามากสุดแล้วเปิดที่เท่าไหร่ดีเปิดที่สัก
ประมูลประมูล
250,000 ไหม
โอ้ตั้งไว้อย่างนี้แหละถ้างั้น
เอาตั้งไว้เหรอเฮ้ยลองดูเปิดที่ 250,000 ใครจะประมูลมั่งคอมเมนต์บอกเลยประมูลเดี๋ยวเอาให้เลยส่งให้เลย
<laughs> ส่งฟรีด้วย ส่งฟรีเคอรี่
มีคนแรก
EMS
เอาปุ๊บขายเลยไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวเวลา นี่นะ ได้อยู่ได้อยู่นี่แหละครับคือจักรยานที่ฝังดินไว้1 เดือนและการทดลองขี่ผลออกมายังขี่ได้ครับโหเอาไปเปลี่ยนยางนี่ยังใช้ได้เหมือนเดิมเลยสุดยอดเป็นไงล่ะถ้าใครไม่เชื่อเอาไปลองทำตามดูได้นะครับเพราะไม่แน่ผลอาจจะมาไม่เหมือนกันก็ได้เพื่อนๆเอาไปฝังอาจจะระเบิดตู้มก็ได้ใครจะไปรู้อันนี้ก็เวอร์เกินเวอร์ นี่แหละครับผลเป็นอย่างนี้จักรยานที่ฝังดินไว้1 เดือน <laughs> เปรียวเนาะ
น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวเหรอทำไมน่ากลัว
แต่กินมันเยอะไข่
ดินมันเยอะเหรอ
ขายกินเยอะ
นี่ป้า ปัดออกให้เกือบหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเอารถยนต์ไหม
เอาไว้จนฝัง
เอารถยนต์ฝังดินเลยเอาไหม
เอาไข่แล้วก็เอาผ้าอนามัยแม่มาฝังกินเอาไว้
เฮ้ยผ้าอนามัยเลยเหรอถ้าอยากให้ป้าป๋ารถยนต์ไปฝังบอกเพื่อนๆเร็วช่วยกันดูช่วยกันแชร์เยอะๆเลย
ช่วยกันดูช่วยกันแชร์เยอะแล้วก็พอเสร็จ ฝังจนเสร็จแล้วก็ฝังรังตากับเปิด ของน้องนี่เลย
ถ้าคุยกับน้องก็คงคุยได้ทั้งวันเนาะน้องคงเอาทุกอย่างไปฝังเลยใช่ไหมครับนั่นแหละครับนี่ก็คือผลการฝังจักรยานไว้1 เดือนนะครับก็อย่างเหมือนเดิมแหละไม่รู้เหมือนกันว่าฝังได้อะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะได้แบบภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนคงไม่เคยมีใครที่เอาจักรยานไปฝังดินไว้1 เดือนหรอกเนาะแล้วก็เอาขึ้นมาปรากฏว่ายังขี่ได้เฉยเลยเฮ้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะเป็นไปได้พี่คิดว่าน่าจะคิดว่าแบบจะพังแบบสนิมขึ้นอ่ะล้อหลุดอะไรมั่งเนี่ยเพราะเมื่อกี้ที่ขุดออกมาเห็นไหมว่ามันแบบมีเหมือนดินกดทับอยู่ค่อนข้างเยอะนะแต่ทำไมทำมาก็ขี่ได้เฉยเลยสุดยอ โอเคนั่นแหละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแต่ถ้าอยากให้ผมฝังอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกมาเลยเดี๋ยวผมดูแล้วมันโอเคจัดให้เลยครับเดี๋ยวฝังให้แน่นอนเราดูนะครับว่าต่อไปนี้การฝังเรามันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เป็นจักรยานแล้วดูต่อไปว่าจะเป็นอะไรที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ